สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT.813 Channel นะครับ วันนี้ก็ มาทำสวนสละพร้อมๆกันนะครับ ก็ เนี่ยมันเข้าหน้าหนาวแล้ว ซึ่ง ผมต้องการให้สละเนี่ยดก ดกมากๆในช่วง มีนาเมษาเพราะตอนนี้ มันพฤศจิกาเนาะพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาก็คืออีก6เดือน จริงๆอ่ะมันควรจะทำก่อนหน้านี้หน่อยนึงแต่ว่าของผมน่ะมันเป็นแบบหน้าฝนเนาะน้ำท่วมบ้านก็เลยไม่สามารถทำได้ถ้าทำปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าเอาน้ำไปท่วมบ้านตัวเองเนาะ คือวิธีการของผมเนี่ยตอนเนี้ยผมจะทำคันกั้นน้ำทั้งสวนเลย เพื่อที่ว่าจะกักเก็บน้ำไว้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปแชร์ประสบการณ์ที่ผมอ่ะไปหลายๆสวนมาให้ดูนะว่าเขาทำกันอย่างนี้อย่างนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาพัฒนาด้วยกันนะครับ ก็ นี่ผมให้ดูก่อนนี่ ผมทำคันกั้นหมดนะ กั้นเพื่ออะไรต้องอธิบายนี้ก่อน สละเนี่ยถ้าหน้าแล้งเนี่ยมันจะแห้ง พอดินแห้งเนี่ย ลูกจะไม่ค่อยออกดอกจะไม่ค่อยออกสละต้องน้ำขังน้ำท่วมถึงจะออกดี ก็เลยว่าเดี๋ยวไอ้อย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่แต่ก็คือผมจะกักน้ำไว้เฉยๆเดี๋ยวเราไปดูที่แบบของจริงกันดีกว่า ที่ผมทำไว้เพิ่งทำเลย เพราะว่าผมEP ที่แล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ผมทำเนี่ยคือ ระบบน้ำเนาะเมื่อก่อนลด7ชั่วโมงตอนนี้เหลือชั่วโมงเดียว ก็เลยว่าพอทำเสร็จแล้วก็ฝังท่อกัน ตอนนี้ก็เริ่ม <coughs> ฝังท่อนะครับ หมายถึงว่าเนี่ยเหมือนถึงกดท่อใช่ไหมฮะมีรอยอยู่ คือกดท่อลงดินทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำคันกั้นน้ำในสวนทั้งหมดคันอย่างนี้ผมทำอย่างนี้ สมมุติว่าสวนมีคูมีรางอยู่ นี่ <coughs> มีคูเนี่ยสมมติเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในคูแล้วนะแต่ดินมันจะเต็มแล้วแต่น้ำมันจะไหลออกสมมติรดน้ำปุ๊บเนี่ยน้ำจะไหลทิ้งหมดใช่ไหม ทำอย่างนี้เลยนี่ คันกั้นน้ำแบบไม่ต้องสูงนะทำแค่ให้น้ำพอท่วม แต่สมมติรดน้ำปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะไหลออกนี่ใช่ไหมมันจะไหลลงคูเนาะ เราก็ปิดสักหน่อยนึงให้น้ำเนี่ยอยู่ประมาณนี้ปิ่มๆแค่นี้ แต่ตรงนี้เราก็ไว้เดินได้ ของผมมันจะเป็นแบบ สโลปลงหน่อยๆ เนี่ยผมทำหมดเลย และเดี๋ยวให้ดูสังเกตดินนะ อันนี้ก็คูนะครับ อันนี้คือคูใช่ไหม ผมก็กั้นเลยใช้อะไรกั้นก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไม้เป็นปูนอะไรมัน กั้นได้หมดมีอะไรที่สามารถกั้นได้เนี่ย ทำดินก็ได้ยกดินขึ้นและกั้นแต่ถามว่า ดินพวกเนี้ยหรือไม้ปูนพวกเนี้ยน้ำมันจะซึมออกหมดใช่ไหมต้องมีผ้าใบด้วย นี่ ผ้าใบดำๆเงี้ยผ้าใบสีอะไรก็ได้แต่ผมเน้นผมใช้สีดำเพราะว่ามันราคาถูก ไปสั่งจาก Lazada เนี่ย ใช้ความหนาเนี่ยมัน 0.08 มิล คือถูกมาก ประมาณสมมติ4 คูณ 5 เมตรแต่มันจะ100 กว่าบาทเอง ก็คือพูดง่ายๆว่าสั่งมาแค่200 กว่าบาทเนี่ย ปูได้ทั้งสวนอะ ปูแบบนี้นะคือตัดเอา เนี่ยได้ดูดินที่ผมรดน้ำนะมันแฉะมาก เห็นไหมมันแฉะ พอแฉะปุ๊บเดี๋ยวลูกสละเนี่ยมันจะดกตาม เราว่าเราอัดปุ๋ยอย่างเดียวแล้วก็หน้าแล้งเนี่ย จะบอกก่อนว่าภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยมันไม่เหมือนภาคใต้ตรงที่ว่า เขามีหน้าหนาวด้วยเนาะ พอมีหน้าหนาวเนี่ย ลม มันจะอัดแรง พออัดแรงเสร็จทำไงดินมันแห้งไวกว่าปกติ เราก็ต้องมีวิธีเล่นของเขาคือการรดน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยไหลทิ้งคูไปเลย ไม่ให้ไหลทิ้งไม่ว่าให้กักน้ำเพื่อที่ว่าน้ำจะเสิร์ฟลงดินให้มากที่สุด อันนี้เหมือนกันอันนี้ยังไม่ได้ปูผ้าใบ นี่ อันนี้ยังไม่ปูผ้าใบนะครับ ก็คือ เดี๋ยวก็เอาผ้าใบมาปูอย่างนี้เหมือนกันให้น้ำขังอยู่นี่ แล้วก็ในคูเนี่ย ในคูนี่ในรางเนี่ย ผมจะทำคันเป็นแบบ ฝายเล็กๆไว้ทั่วเลยยาวไปเลย เพื่อที่ว่าน้ำที่ก็ซึมออกมาจากไอ ซึมมาจากคันเล็กๆของผมเนี่ยให้มันลงคูเนี่ยมันก็ยังอยู่ในคูเหมือนเดิมอีก ก็คือไม่ให้ไหลทิ้งไปส่วนอื่นเลย นี่อย่างเงี้ย <coughs> เห็นไหมมันก็สมมติไหลมาจากนู้นปุ๊บมันจะมากักตรงนี้คือคันใหญ่ ต้นสละตรงนี้มันก็จะได้อีก ทีนี้ก็พอมันไหลออกมันต้องมีทางไหลออกอีกใช่ไหมก็ทำคันไปเรื่อยๆ <coughs> นี่ ทำไปเรื่อยๆเป็นหยักหยักหยักไปเรื่อย ทำเฉพาะหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวหน้าแล้งหน้าร้อนนะได้หมด นี่ ก็คือระบบเนี่ยมันจะ ประมาณนี้ก็คือมีน้ำขังไปทั่วเลย แล้วก็นี่มาดูตรงนี้ ดูตรงนี้ อันนี้คือ ผ้าใบที่สั่งมานะครับ นี่ ก็คือเดี๋ยวจะกางให้ดู100 กว่าบาท อันนี้ก็คือเนี่ยพอ ฝังเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> เนี่ยมันต้นใหม่ เนี่ยลองสังเกต พื้นผม อันนี้คือถ้าฝังท่อหมดแล้วเนี่ยมันจะมีพื้นเนี่ยเห็นไหมมีรอยฝังท่ออยู่ ที่ทำระบบใหม่ก็คือ ไอ้จุดตรงนู้นอ่ะไอ้แล้วลูกสละแถวเนี้ยมันจะไม่ดกจะไม่งามนะตัวเนี้ย ให้ดูได้เลย <coughs> เนี่ยยังไม่มีดอกมีลูกเท่าไหร่เลย ดูนะครับ ไม่มีดอกมีลูกเท่าไหร่เลย <coughs> นี่เหมือนกัน <coughs> ก็ ยังไม่ค่อยมีดอกมีลูก ก็คือยังไม่ ได้รับน้ำเต็มที่ <coughs> ก็เลยว่าตรงนี้เดี๋ยวจะทำคันอีก เราไม่จำเป็นต้องทำที่คูตลอด ทำที่มันแห้งๆอ่ะ ที่พื้นที่โล่งๆอ่ะเราทำคันกั้นไปเรื่อยเลย นี่อย่างนี้เหมือนกัน เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นหญ้ามันจะเขียวๆหน่อย ก็คือต้องวางระบบไปดีด้วยวิธีการกั้นน้ำ สังเกตว่าน้ำไหลไปทางไหนแล้วก็กั้น พอกั้นปุ๊บมันจะหายแห้งทันที เอาตรงนี้ได้เฮีย ใช่ ตรงเอาตรงนั้นนะเรา กั้นเป็นช่องไปเลยถ้าอันไหนรู้สึกว่ามันจะแห้งกว่าปกติ กั้นไปเลยแล้วก็ถามว่า ถ้าน้ำมันทั่วสวนน่ะหญ้ามันจะเกิดเยอะใช่ไหม มันมีวิธีอีก คือผมไปดูไปเรียนรู้เข้ามานะ อันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะกั้นหมดเลย พอมันเป็นเนิน slope ลงมา ใช่ไหมก็คือ เขาเรียกไงเดียลูกมันจะไม่ได้เท่าที่ควร ก็คือต้องกั้นหมดเลยใช่ไหมผมจะกั้นเป็นขยักหมดเลย ตัดตัดตัดให้น้ำมันไหลเป็นน้ำตกไป และจากนั้นเดี๋ยวอัดปุ๋ยปุ๊บลูกมันจะดกทันทีเพราะปีนี้ผมเล็งไว้แล้ว ผมจะทำให้ต้นละ100กิโลขึ้นหมดเลย พูดง่ายว่าทำผมตอนนี้ผมมีอยู่250ต้น ปีหน้าผมจะเอา25ตัน ผมก็ว่าอย่างนี้เลย ก็เลยว่าจะทำนะครับเลยก็มาแชร์ประสบการณ์กันซึ่งผมก็ไม่ได้กลัวใครขายแข่งผมนะเพราะว่า ตลาดตัวเนี้ยเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะก็คือยังไงมียังไงก็ไม่พอขายครับไม่เชื่อลองไปถามสวนสละหลายๆสวนได้เลยตอนเนี้ย เราเข้าไปในสวนก็ได้ แต่ละคนเนี่ยจะบอกเลยว่าโอ้แม่ค้าอยากได้แต่ลูกแต่ว่าไม่มีขายให้ทำไงดี จริงๆตอนเนี้ยผมก็ไม่มีลูกขายแล้วนะตอนเนี้ย ตัดตั้งแต่แดงก็เอาแล้วอ่ะ ประมาณนั้นครับ ก็เดี๋ยวเราลอง เขาเรียกว่าไงเดียอันนี้ก็คืออธิบายคร่าวๆนะว่า เป็นที่ยังไงที่ควรจะกั้นแล้วก็เดี๋ยวผมพาไป กางผ้าใบแล้วก็ ทำให้ดูเลยดีกว่าว่าผมทำยังไงถึงน้ำอยู่แล้วก็ ลูกสละจะได้งาม แล้วก็อย่างหนึ่ง ผมจะบอกว่าไม่ต้องกลัวหญ้างาม เนี่ยหญ้าอย่างเงี้ยสมมติว่าหญ้างามใช่ไหม เข้าร่มหน่อย หญ้างามแบบเนี้ย คือจะเป็นการบ่งบอกว่าน้ำถึงปุ๋ยถึง ซึ่ง ตัดหญ้าถ้าจะตัดหญ้าจริงๆเนี่ยผมบอกว่าทำที่แบบนี้เลยแบบฝังท่อลงไปให้หมด แล้วเดี๋ยวซื้อเครื่องตัดหญ้าแบบรถเข็นมาเข็นเอาเลย มันจะทุ่นค่าแรงได้มากเพราะบางทีใช้เครื่องสะพายหรือไปจ้างเขาสะพายมาตัดอย่างเงี้ย ของผมเนี่ยหมดงวด 2,000 ใช่ไหม เครื่องตัดหญ้าแบบไถรถไถแบบไถแบบเดินเข็นอ่ะ มันอยู่ที่ 6,000 กว่าบาท เท่ากับว่าจ้างเขา3 งวดได้รถคันนึงแหละ แล้วก็น้ำมันรถอะผมตีไปเลยไม่เกิน150ผมว่าซื้อรถมาเข็นเลยดีกว่าแล้วขับปอบเนี่ยเราตัดเองเบาๆอ่ะเราทำได้ มันทุนมากครับทุนมากก็เดี๋ยวEP ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถอยรถมาให้ดูสักคันแล้วก็ได้เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูว่ามันดีจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า เดี๋ยว รอให้เหียกับเจ๊เขา วางเนินให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมมาปูผ้าใบให้ดูกัน
A few minutes later.
ครับก็ถึง เวลากลางกันแล้วนะครับก็ ลองดูนี่ผ้าใบ <coughs> อยู่100 กว่าบาทนะครับอันนี้ ไกลๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆ ไหนแล้วไม่ต้องกลัวขาดอันนี้มัน มันไม่หนาพอเราไอ้ปูให้น้ำรั่วได้ไง <coughs> กว้างจัด100 กว่าบาทถือว่าเอาอยู่นะ เอ๊ะตัดแต่ตรงไหนตัดเดี๋ยวตัดจากหนีไปกันไหนเหีย ไม่อันนี้มัน5 เมตรใช่ไหม เราเอาแนวยาวเลยเหีย เท่ากับว่าเดี๋ยว <coughs> เหียตัดตรงนู้นเลย ตัดตรงนี้เดี๋ยวดึงให้ตึงแล้วกัน เดี๋ยวจับอ่ะ อันนี้ตัดช่องไหนวะเดี๋ยว ช่องนี้ ใช่ ช่องนี้ ใช่ พับนี่ก็ได้เดี๋ยวพับนี่ ดึงตึง นั่นแหละ ตรงบังไปตรงบังไม่เป็นไร เรียบร้อย นี่ให้ดูอันนี้ถือ มันจะได้ประมาณนี้ครับนี่ ก็คือ ผมตัดในแนว5 เมตรแล้วก็ไอ้เนี่ยแนวยาวใน5 เมตรและแนวกว้างนี่ก็แล้วแต่ว่าคันเราใหญ่หรือเราเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปปูกัน เหียลากไปปูเลย <coughs> ก็อันนี้จะเปลืองหน่อยนะเพราะว่า ผมเล่นคันใหญ่เนาะ ชึบปรับกล้องหน่อยครับ มา ได้แล้วได้แล้ว กดลงหน่อย ตรงนี้เดี๋ยวเอาท่อ PVC ตอกเอา ได้แล้ว เดี๋ยวดินกบอะไรอะไรละ สวย เดี๋ยวตรงนี้เอาไอเดีย จะฝังไหม ฝังหรือเอาท่อ PVC ตอกเดีย ท่ออะไรนะ ท่อสั้นๆนะตอกได้เลย ดูใกล้ๆนะครับ นี่ ก็คือเป็นฝายไปเลย เป็นฝายชะลอน้ำ ก็กันไม่ให้มันบิ่งลมไอ้ลมมันพัดขึ้นเฉย เอาหน่อยเอาหน่อย นี่นะครับก็ เป็นเนินสูงกว่าปกติแล้ว แล้วก็เดี๋ยว ผมเปิดน้ำมาดูเลยแล้วกันพอเปิดน้ำเสร็จเนี่ยว่าน้ำก็ขังยังไงแล้วก็ ถือว่าเป็นการจบคลิปนี้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว วิธีการแต่งดอกวิธีการ ทำพื้นที่อะไรเนี่ยเดี๋ยว พอผมเคลียร์พื้นที่อะไรเสร็จสรรพแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแล้วก็ เอารถ ถอยรถตัดหญ้ามาให้ดูด้วยว่าวิธีการวางระบบผมว่าเป็นยังไงก็คือรดน้ำตัดหญ้า ใส่ปุ๋ยเนี่ยจริงๆควรจะเสร็จภายในครึ่งวัน แต่ผมใช้เวลาเมื่อก่อนผมใช้เวลาตั้ง 2-3 วันกว่าจะเสร็จนะทำพวกเนี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยว ดัดแปลงวิธีการใหม่ๆจากสวนหลายๆสวนที่มา แนะนำผมนะเพราะว่าผมก็ได้ความรู้มาจากหลายๆสวนเหมือนกัน แล้วก็ <laughs> ระบบฉีดยา ผมเห็นบางสวนผมไปดูบางสวนมา เขาเล่นวางท่อเลย วางท่อทุกต้นเลยแล้วก็ใช้ ปั๊มน้ำดันยาทีเดียวฟุ้งเต็มสวนไปหมดเลย ก็คือ ลงทุนก็ผมว่าน่าจะดีๆน่าจะดีกว่า Airbus อะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าผมพอมีตังค์เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกัน เดี๋ยว เขาเรียกฝังอะไรเสร็จสรรพก่อนนะเดี๋ยวผมไปเปิดน้ำแล้วก็เดี๋ยวดูระบบน้ำกัน
A few minutes later.
ครับก็ตอนนี้ ผมเปิดน้ำมา สัก15 นาทีแล้วนะครับก็ให้ดูน้ำนี่ มันท่วมง่ายแล้วนะเดี๋ยวนี้น้ำท่วมง่ายแล้วเนี่ยครับขัง ลงน้ำหาย นี่นะครับ น้ำก็คือจะขังตามสวนหมดเลย แล้วก็ พอน้ำเขาล้นปุ๊บเขาก็จะไปกักที่ผมทำฝายไว้ตรงนู้น เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นเดี๋ยวผมให้ดู ในระดับสวนผมก่อนนี่อันนี้สูงจัด นี่เห็นไหมครับน้ำเนี่ยน้ำจะสูงกว่าในรางเนี่ยคืบนึงเลย ก็คือกักไว้หมดกักให้น้ำท่วมสวน ต้องยกกล้องสูงนะครับน้ำท่วม นี่นะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าปกติที่เรารดน้ำเนี่ย <coughs> มันจะ <coughs> เขาเรียกว่าน้ำเนี่ยจะไหลทิ้งหมดใช่ไหมมันจะไหลจากเนินเนี่ยลงข้างล่างหมด ก็เลยว่าให้กักเป็นเนินหมดเนี่ยครับผมเริ่มทำแล้วนะ อันนี้เหมือนกันชุดนี้เหมือนกัน กักถี่ด้วยช่วงเนี้ย อันนี้เหมือนกันครับกำลังจะกักอันนี้คือเตรียมไม้อะไรไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยววางเข้าไป อันนี้ผมกักครึ่งนึงมันแอ่งอยู่แล้ว เป็นแอ่งแล้วก็คือตัดเลยพอน้ำเต็มปุ๊บก็ให้เขาไหลลงมาก็จะมาอยู่ตรงนี้อีกทีนี่ ลึกอยู่นะเนี่ยให้ดู เนี่ยแค่น้ำกักแค่นี้พอแล้ว แล้วพอน้ำล้นปุ๊บก็จะไปนู่น ก็จะมาอยู่ในแอ่งใหญ่นี่ นะครับก็จะมาอยู่ในแอ่งใหญ่ที่ผมทำไว้ มันก็แลดูสวยนะพอนักท่องเที่ยวอะไรมาว่ามันดูสวยเลย แล้วพอหลุดจากแอ่งใหญ่นี่ปุ๊บ แอ่งที่ทำใหม่เมื่อกี้ที่กำลังปลูกเมื่อกี้ เนี่ยมันก็อยู่ประมาณเนี้ยน้ำก็คือยังไม่ไปไหน เพราะว่ามันเต็มแอ่งใหญ่ปุ๊บมันก็จะมีแอ่งรองรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะสุดท้ายสวนผม ซึ่งผมไม่ปล่อยให้น้ำไปสวนอื่นเลย ก็คือ มัน เขาเรียกว่าถ้าสะสมน้ำให้ได้มากและน้ำมันเซิร์ฟลงดินได้มากเท่าไหร่เนี่ย ลูกเราจะงามเท่านั้น ก็ให้ทำประมาณนี้นะครับหน้าหนาวหน้าหนาวก็หน้าร้อนแล้วก็ นี่เดี๋ยวผม อันนี้คือน่าจะใกล้ปิดคลิปแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวให้พาไปดูผมจะพาไปดูตรงนี้ อีกที่หนึ่งระบบน้ำอ่ะจริงๆมันน่าต้องทำหลายระบบนะครับต่อไปเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าสวนทุเรียนเกิดเยอะ สวนเกิดเยอะมากตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่สวนยางเมื่อก่อนเป็นสวนยางใช่ไหมมันก็ไม่แย่งน้ำกัน เดี๋ยวนี้เขาค่อนยางปลูกสละปลูกทุเรียนกันเยอะ ก็เลยว่า เดี๋ยวต่อไปผมจะวางระบบแบบนี้ด้วยก็คือถ้าพี่ๆท่านใดที่ว่ากลัวระบบน้ำหมด กลัวระบบน้ำหมดนะ ให้ทำแบบนี้ไว้ก็ได้ครับเผื่อที่ว่า บางปีที่มันแห้งแล้งแล้วเราไม่มีน้ำใช้อ่ะเพราะจริงๆเห็นไหมของผมอะระบบน้ำดีมากนะน้ำเยอะมาก แต่ทุกอย่างมันไม่แน่ไม่นอน จะไปไว้ใจไม่ได้หรอกครับว่าเฮ้ยเรามีน้ำตลอดใช้ตลอด เพราะต่อไปถ้าแย่งกันใช้จริงๆเนี่ยมันหมดน้ำอ่ะ ก็คือ อันเนี้ยผมไปดูระบบของลุงเล็กมาสวนอินทผลัมนะ เขาทำบ่อแบบสำรองไว้ด้วย เนี่ย เขาก็จะมีบ่อผ้าใบ เป็นทั่วจุดทั่วสวนเลย ก็คือต่อไปเนี่ยผมก็อาจจะเอาแมคโครมาทำนะ ผ้าใบนี่ซื้อมา200กว่าบาทเหมือนกัน ปูได้ รู้สึกก็จะเป็น เท่าไหร่นะเสาผมมัน2 เมตร 50 5 คูณ 10 เมตรผ้าใบบ่อเนี่ย5 คูณ 10 เมตรจะตกประมาณ300 บาท คือผมสั่งมาจากแอป Lazada นะ ก็คือปูไว้จริงๆมันไม่พอหรอกทั้งสวนอะแค่นี้แต่ว่า ต่อไปถ้าผมมีสัก3 บ่อ4 บ่ออย่างเงี้ย แล้ว น้ำมันหมดจริงๆเนี่ย คือระบบบาดาลเขามีก็คือสวนเพื่อนผมอะเขาไม่ใช้ บ่อน้ำแบบผมเลยนะปกติผมจะมีบ่อใหญ่ใช่ไหม ก็คือเขาใช้ระบบบาดาลแล้วก็ทำสระว่ายน้ำส่วนตัวของตัวเองอะแล้วมันก็ดูด เข้าไปสระว่ายน้ำมันอะแล้วก็ลดน้ำ แล้วก็เอามอเตอร์ไปตั้งสระว่ายน้ำเลยมันก็ดูดไม่ใช้ ก็คือไม่ขุดบ่อขุดสระเลยอะ ยกสระว่ายน้ำขึ้นสูงเลยจบเรื่อง ก็เลยว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะทำเหมือนกันเพราะว่า มันต้องมีสักปีหนึ่งน้ำท่วมได้น้ำแล้งก็ต้องมี หรือว่าถ้าพี่ๆท่านใดที่ว่าพอมีงบมีอะไรเงี้ยก็ผมแนะนำให้ทำสำรองไว้หรือก็เล็งพื้นที่ไว้ว่า ให้พอที่จะทำบ่ออย่างนี้ได้ พอถึงเวลาพอน้ำแห้งถามเอามาจากไหนเจาะบาดาล หนึ่งเจาะบาดาลแล้วก็ค่อยเอามอเตอร์ตัวเล็กๆดูดแล้วเก็บสะสมน้ำไว้ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าน้ำแห้งจริงๆเนี่ยผมบอกเลยต้องไปจ้างรถเขาวิ่งน้ำอ่ะ แล้วมันแพงจะไอ้จ้างรถแบบรถดูดซ่วมหรือรถอะไรประมาณนี้ค่ารถดับเพลิงอ่ะ แล้ว รถทิ้งต่อถังมันแพงจัดพี่เลยว่าใช้ระบบนี้ดีกว่าทำกันไว้เลยอีกมา 4-5 ปีผมคิดว่ามันต้องมีแห้ง น้ำมันไม่มีเต็มหรอก เกิดท่วมได้ก็ต้องเกิดแห้งแล้งได้เพราะผมเคยโดนมาแล้ว ก็เลยว่าผมทำกันไว้เหมือนกันแต่ถามว่าผมไปเอาน้ำจากไหนผมไม่มีบาดาลแต่ว่า บอกผมมีตาน้ำอยู่บางทีใช้เครื่องเล็กๆอะดูดและเข้า เก็บใส่บ่อไว้เงี้ยถ้าพออีก 3-4 วันแล้วเราก็เติมอย่างเงี้ยแล้วเราก็ เรียกว่าใช้มอเตอร์ดูด รถพอที่ว่าจะประทังต้นสละได้ก็คือจบ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่า เป็นประสบการณ์ที่เคยเจอมา คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะรีบไปทำต้นสละต่อถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ